สวัสดีค่ะ มาพบครูจูนอีกแล้วนะคะ กับทีมงานฟอร์ดแจกแหลกค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นมานำเสนอ แคป XL Plus ใช้เงินเพียง สามหมื่นเก้าพัน มาดูค่ะ เราแต่งอะไรให้บ้าง มาเริ่มจากล้อก่อนเลยค่ะ ล้อตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าชอบแม็กยางแบบไหนนะคะ เรามีลายให้เลือกหลายลายเลย ตัวนี้ที่เป็นของซูดแล้วก็แม็ก แม็กซิสเจ็ดร้อยนะคะ มาดูต่อที่ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ตัวกระจังจะเป็นคล้าย Raptor นะคะ ตัวนี้ F O R D Ford นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีอะไร รถสีขาวลูกค้าเลยเลือกเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำขอบจะเป็นสีขาว มาดูชุดโซนด้านล่างเนี่ยค่ะ เราแปลงใหม่ให้หมดเลย เดิมๆ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมากับตัวรถนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ดูต่อด้านข้างเลยค่ะ สัญลักษณ์รูปตัว C นะคะ ตัวนี้มีไฟเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ต่อด้วยข้อไฟหน้าเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ทั้งสองด้านเลย สกู๊ปหรือจมูกนะคะ บนฝากระโปรงลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีดำไปเลย หรือว่าจะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ทำสีดำตัดตรงกลางเพื่อเพิ่มมิติความสวยงามนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อตัวนี้มาชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลย ก็คือไม่มีหมุดนะคะ ไม่มีหมุดเลย ต่อด้วยลายกราฟิกนะคะ ลายกราฟิกลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นลายอะไรเรามี สามสิบ กว่าลายให้เลือกนะคะ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยตัวนี้นะคะ สามารถกันความร้อนได้ดีมองจากภายในเข้าไปมองไม่เห็นข้างนอกมองมาสว่างมากค่ะ ให้เลยนะคะ ราวหลังคาด้านบนลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าเป็นสีดำหรือสีโครเมียม มาต่อที่ roll bar นะคะ ตัวนี้เราติด roll bar Outlander ให้ลูกค้า แล้วก็มีของ Hagen นะคะ แล้วก็มีของ option ต่างๆ ตัวนี้เป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ติดกันริ้วรอยเวลาเด็กปั๊มน้ำมัน เปิดรถเราจะได้ไม่เป็นรอยค่ะ มาดูต่อต่อด้านหลังค่ะ กันชนท้ายก็เป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ ลายกราฟิกด้านหลังดูสวยงามจริงๆเลยนะ แข็งแรง
ขึ้นไปเหยียบให้ดูได้หน่อย
เนี่ยเหรอ
ว่าแข็งแรงขนาดไหนใช่
โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวรถ โอ้ยอึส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 กาแข็งแรงทนทานจริงๆนะคะ แล้วมาดูต่อค่ะ ตรงตัวนี้เป็นลายดาบ อ่า ข้อไฟท้ายดาบนะคะ
สวยเนาะ
ตัวนี้
สติ๊กเกอร์ด้วย
กราฟิกอ่าสติ๊กเกอร์ด้วยแสดงถึง Ranger ครอบไฟท้าย รวมๆนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ พร้อมแต่งแบบนี้ถ้าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด กับครูจูนทีมงานฟอร์ดแจกแหลกค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ